สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งจะพาคุณผู้ชมไปดูงานสร้างอนาคตไทย สองพันยี่สิบ ค่ะ ซึ่งทางรัฐบาลนั้นได้มียุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการคมนาคมของประเทศ ซึ่งจะพลิกโฉมในอีก เจ็ด ปีข้างหน้านี้นะคะ จึงมีการจัดงานดังกล่าวขึ้น ตระเวนสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องยุทธศาสตร์นี้ให้ประชาชนทุกภูมิภาคทั่วทั้งประเทศได้รับทราบ แล้วก็รับฟังความเห็นของผู้ที่เกี่ยวข้องไปในขณะเดียวกันด้วยนะคะโดยวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีการจัดงานสร้างอนาคตไทย สองพันยี่สิบ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นศูนย์กลางของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนกลาง ให้เกิดความรู้ความเข้าใจและก็แสวงหาความร่วมมือกันในกลุ่มจังหวัดนี้นะคะ ซึ่งก็จะกลายเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในระดับประเทศและภูมิภาคนี้ในอนาคตค่ะ ไปดูบรรยากาศในงานซึ่งก็มีการจัดเป็นนิทรรศการและมัลติมีเดียต่างๆที่น่าสนใจมากมาย พร้อมกับไปฟังการสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณชัชชาติ สิทธิพันธุ์ซึ่งไปเป็นประธานร่วมในงานนี้ด้วยนะคะ ถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานและกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนกลางจะได้รับประโยชน์อะไรค่ะ
สามเรื่องก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องการเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งคือเปลี่ยนจากรถมาเป็นรางมาเป็นน้ำให้มากขึ้น อันที่สองเรื่องการเชื่อมโยง connectivity นะคือพยายามเชื่อมโยงในประเทศ เชื่อมโยงนอกประเทศ เชื่อมโยงเพื่อนบ้าน อันที่สามคือเรื่องความคล่องตัวหรือว่า mobility คือพยายามลด จุดคอขวดต่างๆ ถนนสองเลน ให้เป็นสี่เลนซะ รถในกรุงเทพที่รถติดมากๆก็ทำรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยโครงการหลักๆก็จะมีอย่างรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็เป็นการเชื่อมโยงในประเทศระหว่างกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพหนองคายกรุงเทพระยองกรุงเทพประดังเบซาเพื่อให้มันเกิดความเชื่อมโยงได้เร็วขึ้น รถไฟทางคู่ ก็จะเป็นรถไฟทางคู่ที่ไปทั้งสี่เส้นทางเหมือนกัน เพิ่มเรื่องการเปลี่ยนรูปแบบการขนส่ง เพื่อให้คนมาใช้รถไฟให้มากขึ้น การเดินทางสะดวกขึ้นเพิ่มการขนส่งทางรถไฟ เพิ่มความเร็วเฉลี่ยของรถไฟ การเชื่อมโยงในรัศมี สามร้อย กิโลเมตรจากกรุงเทพให้ได้ภายในชั่วโมงครึ่ง พอความเชื่อมโยงมันดีขึ้นมันก็มีโอกาสตามขึ้นมา จะเป็นเมืองใหม่โรงงานอุตสาหกรรมแหล่งเกษตรแหล่งอุตสาหกรรมแหล่งท่องเที่ยวนะประชาชนหน่วยราชการจังหวัดจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยต้องมาร่วมกันคิดว่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มจากตรงนี้อย่างไร อะไรคือหัวใจอะไรคือยุทธศาสตร์ของจังหวัด อันนี้ต้องช่วยคิดรัฐบาลคงไม่สามารถไปคิดแทนคนในท้องถิ่นได้
ไปดูสาระสำคัญกันให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ากลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนกลางที่ประกอบไปด้วยจังหวัดฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้ว นครนายกและสมุทรปราการ ห้า จังหวัดนี้จะได้รับประโยชน์อะไรจากยุทธศาสตร์นี้ค่ะ
สมุทรปราการจะเป็นพื้นที่รองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรม และการคมนาคมที่เชื่อมโยงกับสนามบินสุวรรณภูมิ นครนายกจะเป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพสูงเพื่อส่งออกไปยังนานาประเทศ ปราจีนบุรีจะเป็นศูนย์กลางการพัฒนาแพทย์แผนไทย ฉะเชิงเทราจะเป็นศูนย์กลางการขนส่งและกระจายสินค้า แกนอุตสาหกรรมเลียบถนน สามศูนย์สี่ ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี จะเชื่อมโยงกับพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก สระแก้วจะเป็นศูนย์กลางการผลิตพืชพลังงาน และอรัญญประเทศจะเป็นประตูสู่การค้าชายแดน เส้นทางนี้จะกลายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ลองคิดดูว่าแหล่งท่องเที่ยวทั้ง ห้า จังหวัดจะคึกคักขนาดไหน หากมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเยือนอย่างไม่ขาดสาย เศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของคนในภูมิภาคนี้จะดีมากขึ้นเพียงไร สิ่งเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้น ประเทศไทยกำลังพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบคมนาคมขนส่งของประเทศ ตามแผนที่วางเอาไว้มานานนับสิบปี
และนี่ก็คือ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ เข้าไปพูดคุยประเด็นนี้กันต่อหรือแนะนำรายการได้ตามช่องทางสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ